สวัสดีค่ะ มื้อนี้ซื้อปลาแซลมอนมาสองตัว ตัวละเกือบสองกิโล
Huu.
เดี๋ยวจะมาแล่ให้ดู
Mm.
ตัวเกือบสองกิโล ในครัว ไฟมันมืด
Miksi aina taakse?
สองตัว
On minulla.
Aina tänne.
Minulla annettiin.
เดี๋ยวจะแล่ทำไว้ทำซูชิด้วยแล้วก็
En anna.
เอาไว้อบด้วย ไม่รู้กล้องจะเห็นไหม
Iskä ei, ei, ei halua.
นี่
Ei. En anna sinulle koskaan.
จะเอาไอ้กระดาษทิชชู่กระดาษทิชชู่ที่เป็นกระดาษที่ใช้ในครัวค่ะ เช็ด
Anna
ถ้าล้างมันจะลื่น นี่กระดาษเช็ด
Anna sinulle ja
ว่าเคยไปโรงเรียน
iskä tarvitse anna maalausteippia.
แล้วครูสอนทำอาหารสอนสอนทำปลา เออในท้องแล้วก็เอา
Tai anna semmoista teippiä, jota, johon, jota osaa katkaista jo.
กระดาษเช็ด
Mm, no minä voin katsoa sitä teippiä sulle.
นั่นแหละ น้อย มีดเขาก็อัน
Käy.
รับก่อน
Anna mulle, niin minä
รับมีดให้คมๆ
panen taakse sen teipin.
Anna,
นี่ค่ะ
hei, sinun pitää
แล้วก็แหย่ไป
ottaa se ulos tämä. Tehtäväsi on ottaa se ulos.
แหย่ปลายมีดเข้าไปค่ะ
Ota siitä
ตรงท้องเนี่ยเขาผ่าท้อง มาแล้ว
teippi ulos.
ปลาเขาผ่าท้องมา มาให้แล้ว เราซื้อมาเขาผ่าเอา เขาเอาไว้เครื่องในเอาอะไรออกแล้ว แล้วก็เอากระดาษทิชชู่ทิชชู่เช็ดเฉยๆ
Minä tarvitsen. No ei.
มีดต้องคมอะค่ะ มีดมีดนี้ใช้สำหรับแล่ปลาโดยเฉพาะ อึ๊บ นี่
Anna minulle.
ตรงนี้ก็เอาปลายมีดตรงหัวมันนี่ค่ะ ก็เอามีดแล้วเลาะออก นี่เห็นไหมกล้องไม่รู้จะชัดไหม
Hei, Rytkynen.
No se oli nyt, niin tästä tulee parempi.
Minä sain sen vielä.
อีกฝั่งหนึ่งก็จะไม่แล่ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเอาเกลือโรยแล้วก็เอาไปเข้าตู้อบ
Niin, mutta minä tahan liitankoon.
ไหน ปลาเห็นไหมแม่แล่ปลา สวัสดีครับก่อนเร็วแม่ถ่ายวิดีโอให้คนไทยอยู่
Niin, mutta minä tahan liitankoon.
เอ้าสวัสดีครับสวยๆมันไหนดูดูปลาดูปลา ไหน นี่เอากระดาษทิชชู่เช็ดก่อน กระดาษทำครัวเช็ดก่อนมันจะได้ไม่ลื่น เออถ้าล้างน้ำบางทีมันก็เละน้ำซึมเข้าไป
Joo, minä pesen kädet.
เอา
Joo.
หนูจะมาทำเหรอ ไม่เอาหรอกมันเหม็นคาว นี่ แล่ไว้ ทำซูซูชิด้วย
En sinun koske. Ei.
เอาก็เอาไอ้อีกอันนึงเอาเกลือโรยโรยไอ้ฝั่งที่เป็นไม่ได้เอากระดูกออก เกลือโรยแล้วก็เข้าตู้อบ นี่ค่ะ เอามีดแย่แย่เข้าไปตรงท้องมัน แล้วก็ให้มัน
Missä on teippi?
ไอ รู้สึกเหมือนมันใกล้กระดูกที่สุด
No minä voin leikata tuon. Minkäs
ปลาแซลมอน
Paperi.
กิโลหนึ่งก็ไม่แพงนะ กิโลละเท่าไหร่หกยูโร
Niin.
ไหนไหนเดี๋ยวก็แม่แม่ตัดตรงนี้ก่อน ต้องใช้ไอ้กระดาษทำครัวเช็ด เนี่ยเนาะ นี่ก็เอามีดแซะแซะออกเห็นไหมเนี่ย ค่อยๆนะ ต้องระวังมีดนะ
Tarra.
มีดมันคม มีดแล่ปลามันจะคม ต้องระวังมือ นี่ เห็นไหม แหลกมาละ นี่เราต้องเอา ถ้าเราจะทำเป็นซูชิเราต้อง เอา
Jakaan sen suu. Kalan suusta
เอาก้างมันออกด้วย
voin irrottaa hampaat.
กล้องเห็นหรือเปล่าไม่รู้
Ruotoja
เดี๋ยว
minä pois.
แล้วเราก็ แล่เอา
En minä tarvitse teippiä.
กระดูกตรงนี้มันออกเอาเฉือน เอามีดเฉือน
Ei, saanko mä
นี่เราก็ต้องรับมีดให้คมก่อน
pahvi? Minkäs laisen pahvin sä haluat?
เป็นมีด เป็นมีดแล่ปลาโดยเฉพาะค่ะ
Laiten
อือฮึอือฮึ
Eli tämän.
Tämmösen. Tästäkö mä leikkaan sitten?
แซะแซะ
Otetaanko tommonen
เอามีดเฉือนไม่ค่อย
näin iso vai tota
คมเท่าไหร่ไม่ได้ ไม่ได้รับมีดนาน
päästä tämmönen?
นี่
Tosta. Mimmosen sä?
Tommosen niinku Eemelillä. Et.
Olisiko se sitten
เฉือนเอาตรงนี้มันออก เฉือนเอากระดูกมันออก
To. Niin.
tästä jos leikkaa tämä?
Ja täällä pyrstöstä on verta, eli pyyhitään.
Niinkö?
เช็ดใช่ไหม นี่
No sitten joku tämä.
Joo, verta pyyhitään.
Onko tämä liian iso?
Minä pyyhin verta.
ไหน
Verta tulee.
Mistäs mä
Se pyyhkii.
kerrosta Tästähän suoraan vai? Tämä on.
Ei.
Tästä no niin.
ระวังนะลูก นี่ค่ะ ไหน แม่แล่เอากระดูกตรงท้องมันออกไอ้ตัวนี้มันช้ำนิดนึงอืม
Minä laitan tämä.
เสร็จแล้วก็จะมีครีม ครีมที่ใช้ดึง
Minä siivoon tätä vähän
ครีมที่ใช้
verta. Verta minä siivoon.
ไหน อิสะเดี๋ยวไหนนี่
Ei siivoa verta.
ครีมไหน ไหน เห็นบ่เนาะบัดนี้
Tästä näkyy verta.
เห็นบ่เนาะ
Ei minun kädestä.
นี่ดึงไอ้
Se on kalasta.
ตรงเนี้ยค่ะ
Ja autan vähän äitiä.
ดึงกระดูกไอ้ดึงดึงกระดูกออกต้องใช้ครีมดึงเวลาเราทำซูชิ
Niin.
เออทำซูชิมันจะได้ไม่ไม่มีกระดูก
Noin.
ดึงกระดูกออก ใช้ครีมดึงออกให้หมด
Ja nyt tulee siis
นี่ค่ะ ชิ้นนี้ก็จะเอาไอเอาเอากระดูกออกหมดแล้วดึงเอาครีมดึงกระดูกออกหมดแล้วก็เอาเกลือโรยแล้วก็ พรุ่งนี้เราก็สามารถกินดิบได้ กินแบบซูชิโรยเกลือ แฟนชอบกินอ่า
Vieläkin.
เอาใส่เอาเอาเนยทาขนมปังแล้วก็เอาเอา
Selkäruoka. En halua sellaisen.
Ei.
เอากินแทน
Kuule.
ใน
No täältä saat nyt tosi pitkän sitten, äläkä nyt valita.
ชีส เออเอาเอาใส่ขนมปังกินนะคะ
Niin haluat tosi pitkän.
En, vaan näin pitkän, joka, joka kuuluu tuohon.
Sinne asti.
Niin.
No sitten ei auta kuin tästä leikata vähän.
เอาครีม เอาครีมดึงดึงกระดูกออกให้หมด เฮ้ยระวังมีดนะลูกเอ้ยระวังกรรไกรนะ
Joo.
หนูชอบกินไหมหนูชอบกินปลาแซลมอนไหมลูก ระวังมีดมีดมีดมันแหลม อย่าเอามีดไปทิ่มมันเนื้อมันจะนิ่มมันจะไม่อร่อย ปลาแซลมอนเนื้อมันนิ่มรู้ไหม ถ้ามันเละแล้วมันจะไม่อร่อย เอาหนีบตรงหางมันนี่ได้ระวังกรรไกรนะ
En halua sellaisen.
นี่ โอเคอันนี้กระดูกออกหมดแล้ว ตัวนี้กระดูกออกหมดแล้ว
En halua tonlaisen.
เอามือลูบเบิ่งจ้ะ ลูบสัมผัสดูว่ามันหมดยัง
Tämä
นี่
laittanut.
แล้วก็ เราจะไม่ล้างน้ำแล้วเอากระดาษ กระดาษทิชชู่ทำครัวเช็ดเช็ด เช็ดอย่างนี้ก็ได้ละ
Nyt.
ชูทำครัวเช็ด นี่ แม่ นี่แม่ถ่ายต่อ ชิ้นนี้เสร็จแล้วค่ะ ชิ้นนี้ แล่แล้วก็เฉือนเอา ก้างตรงนี้ออกหมดแล้ว เฉือนเอาก้างตรงตรงท้องเขาเนี่ยออก แล้วก็จะมีกระดูกไอ้ กระดูกตรงนี้ก็ใช้ครีมดึงดึงดึงเมื่อกี้ ดึงออกหมดแล้วนี่ชิ้นนี้ แล้วแล้วก็จะเอาเกลือโรย เอาเกลือโรยโรย พรุ่งนี้เกลือซึมเข้าก็จะ
Anna minulle steakin pala.
เอากินกับขนมปังได้แล้ว แฟนชอบกินแบบเนี้ย เกลือโรยโรย เกลือเนี่ยมัน อันนี้มันไม่ค่อยออกเกลือ เกลือโรย Isä haluaako paljon ko suola?
Paljon, paljon.
Anna minulle
หืม
noin
Minä ei laita paljon.
pitkä
ใส่เกลือเนี่ยค่ะ ใส่เกลือให้ทั่วทั่ว
steak palanen. Se
แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้เอาแผ่นแผ่นฟิล์มแวบอะค่ะ แผ่นฟิล์มแวบแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ พรุ่งนี้ก็กินได้แล้ว นี่ค่ะ เสร็จแล้วชิ้นหนึ่งระวังมีดลูก เอามาแม่ทำชิ้นที่สอง ให้ทางบ้านดู เนาะ นี่เห็นไหมเอมิลี่ชอบกินไหม
Siinä.
ไหนดูสิ นี่
Yksi pala.
โนเสร็จแล้วชิ้นหนึ่ง ระวังระวังกรรไกร ชิ้นนี้ตัวที่สอง ชิ้นนี้ยังไม่ได้เอากระดูกออกอะค่ะ เฉือนเอาไม่ใช่กระดูกก้าง <laughs> ยังไม่ได้เอาก้างตรงท้องท้องท้องออก ก็จะเฉือนเอามีด เฉือนเฉือน
En ole enää halua steakin pala.
ไหนล่ะ
No, huomista.
ระวังระวังระวังมีดระวังกรรไกร ก็จะรับมีดกับมีดไม่ค่อยคม เป็นมีดมีดแบบนี้เป็นมีด มีดแล่ปลาโดยเฉพาะค่ะ นี่ เป็นมีดแล่ปลา ตัวนี้เป็น
Mutta huono.
เป็นมีดไอ้นี่ลูก มันเป็นมีดแล่ไอ้มันเอ้ย
Kato autossa vielä.
มันเป็นมีดไอ้ที่ฝนมีด นี่ แล้วก็จะเอา
Niin.
เอามีดเฉือนเฉือนค่อยๆเฉือน เฉือนไอ้กระดูกกระดูกตรง ท้องเขาอะค่ะ
Se aika hittava,
มันจะมีกระดูกตรงนี้ออกเฉือน
mutta siitä ti
ตัวนี้ก็จะทำซูชิเหมือนกัน แต่ว่าจะทำสไตล์ สไตล์ญี่ปุ่น แม่ชอบสไตล์ญี่ปุ่น พ่อชอบกินสไตล์ฟินแลนด์ ฟินแลนด์เขาจะเอากินกับขนมปังดำค่ะ นี่ค่ะ ระวังระวังมือนะลูก
Pystyn leikkaan sinulle.
อืม ว่าระวังติ ระวังมันโดนมือไกลคมนะนะ
Pyrst.
อือฮึ อือฮึเสร็จแล้วอีกชิ้นหนึ่ง เห็นไหม ระวังมันโดนมีดไม่เอาแล้วพอแล้วพอแล้วเอาเข้าตู้อบได้อย่างนี้เอาเข้าเตาอบ ตรงนี้ ก้างตรงท้องเฉือนออกละตอนนี้ไม่มีละเหลือแต่ตรงนี้ตรงนี้เราก็จะเอา เอาครีม เอาครีมมามา ครีมครีม
Mikä?
ครีมสำหรับไปดึงก้างปลาโดยเฉพาะค่ะเนี่ย
Mikä se pitäisi nyt olla sitten isompi vai?
เอา ครีมมาดึง แล้วก็เอามือลูบ
No niin leikataan tosta isompi.
ตรงเนี้ย ตรงที่อื่นตรงกระกระดูกตรงกลางนี่ก็ ออกไปแล้วตอนเราแล่ตอนแรก
Eihän sitä No veitset terotin sitten luettavaa.
เมื่อกี้ก็เอาเอามีด เฉือน เอามีดเฉือนตรง ตรงก้างตรงท้องออกไปแล้ว ตอนนี้เหลือเฉพาะก้างตรงนี้ตรงแถวนี้ แล้วก็เอามือลูบๆ คำๆดู
Vuotta ei, kun se terotetaan vaan kato veistä.
แล้วก็จะใช้ ก็จะใช้ที่ ที่ดึงดึงก้างปลาออก เอามือคำคำดูดึง ดึงออกให้หมดค่ะ เวลาเราสไลด์เป็น ชิ้นเป็นซูชิมันจะได้ไม่มีก้าง อันนี้สำหรับทำซูชิสไตล์ญี่ปุ่น ส่วนที่ ส่วนที่ติดกระดูกก็จะเอาเนี่ยนี่แม่เอาให้เอาให้เพื่อนๆดู ส่วนตัวนี้ก็จะเอาเกลือโรยเลย เอาเกลือโรย ส่วนชิ้นนี้เราก็จะเอาเกลือโรยเลย แล้วก็หมักไว้คืนหนึ่งพรุ่งนี้แล้วก็เอาเข้าตู้อบ อบได้ตัวนี้ให้ลูกๆกินสุก เห็นไหม
Minä poistan pään.
อาซินาโวยอะไรตะ อ่ะเอาบีบบีบอย่างนี้ใส่ อ่ะ
No minä poistan pään. Sinä laitat.
อืม
Päähän ei laiteta.
อ่ะ
Sieltä alle päälle laitetaan pois.
เออเอ้ยไม่เอาตรงนี้ออกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ตรงนี้มันกินได้ เออ พอแล้วเนาะ
Päätä en syö.
พอแล้วนะคะนี่เนาะ พอแล้วแหละ
Ja tämä menee tästä.
อืมเนาะอย่างนี้แหละค่ะ ประมาณนี้แหละ ไม่เอาไม่เอา เออ แล้วก็อันนี้ก็จะเอาแว็บ เมื่อกี้โรยเกลือไปแล้ว เอาพลาสติกแว็บแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้ โอเคนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว ไปแล้ว
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
Kuva.
อ่ะยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มสวยๆแล้วหล่อนี่ <laughs> อ่ะยิ้มด้วยกันสามคน นี่ยิ้ม
ริม
bye bye สวัสดีครับอีกสักรอบสิ
บ๊ายบาย
อ่ะสวัสดีครับอีกรอบ
บ๊ายบาย
bye bye สวัสดีครั
ครับ
บ
อะไร